จากนวัตกรรมปฏิญาณตนงดเหล้าเข้าพรรษาผ่านอสคลเดลิเวอรี่ปฏิญาณตนงดเหล้าเข้าพรรษาต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้าน ปฏิญาณตนงดเหล้าเข้าพรรษาต่อหน้าบิดามารดาครูบาอาจารย์ ปฏิญาณตนงดเหล้าเข้าพรรษาต่อหน้าสามีภรรยา และปฏิญาณตนงดเหล้าเข้าพรรษาต่อหน้าบุตรและธิดา ปัจจุบันนี้การงดเหล้าเข้าพรรษาเหลือเวลาอีก 3 วัน ที่ทุกท่านจะสามารถว่าที่คนหัวใจหินของจังหวัดหนองคาย เราจึงร่วมกันในนามอสคลจังหวัดหนองคายรณรงค์ให้พี่น้องสามารถงดเหล้าครบพรรษา ช่วยชมเชียร์ให้ท่านสามารถทำความดีเพื่อตัวเองทำความดีเพื่อครอบครัวว่าที่คนหัวใจหินจังหวัดหนองคาย เรามาดูกิจกรรมดีๆที่อสคลจังหวัดหนองคาย เดินทางไปช่วยชมเชียร์ให้ทุกท่านสามารถงดเหล้าครบพรรษาในพรรษานี้ได้
ครับ
สวัสดีครับ
คุณพ่อธนกรวิเศษ
ครับผม
ครับผมพิพัฒน์พรชวนสาง ศูนย์ประสานงานงดเหล้าเข้าพรรษาบ้านหนองคอน
ครับ
ได้มา สอบถามได้มาติดตามได้มาสัมภาษณ์ ครับระหว่าง เริ่มจากงดเหล้าเข้าพรรษา ช่วงเดือนแรกนี่ มีความผิดปกติในร่างกายเจ้าของจังไหนบอกคุณพ่อ
ในเดือนแรก หลังจากที่เริ่มงดมาเนาะก็รู้สึกว่า สุขภาพก็รู้สึกว่ามันสดชื่นขึ้นอยู่
โอ้
นะครับ
ดีขึ้น
อาทิตย์แรกๆอาทิตย์แรกๆก็ยังบ่ปานใด
หงุดหงิด
เงียบงุนงิดเจ้าหน่อยนึงพอหลังจากนั้นมากก็ ถือว่าเริ่มปรับสภาพได้ก็อาการนี้ก็สุขภาพก็เริ่มจะดีขึ้นครับ
ครับ ดีขึ้นระบาดนี่ เดือนที่สองเป็นแนวใดได้รู้จักความแตกต่างในร่างกายของเจ้าของบ่สังเกตบ่
พอเดือนที่สองมาก็รู้สึกว่ามันจะดีขึ้นมาเรื่อยๆตามลำดับอยู่เพราะว่าจะทานอาหารอย่างกินข้าวกินปลาจังซี่นะจะดีขึ้น
โอ้ครับ
ก็รู้สึกว่า เดี๋ยวนี้สุขภาพก็ค่อนข้างสมบูรณ์เนาะ
สมบูรณ์
ครับหลังจากงดเหล้ามาเนี่ย
ครับ
2 เดือนกว่าแล้วนี่
ครับ2 เดือนก็ช่วงบานนี่ตกเข้าเดือนที่สามนี่เดี๋ยวเรื่องจิตใจเลยครับบัดนี้
ก็คิดว่าจิตใจก็คงจะ คิดว่าบ่แน่นะครับอาจจะ งดตลอดไปอยู่เนาะในเรื่องจิตใจนี้เพราะบ่หวังว่าจะเอาแค่ในสิ้น
บอกครับ ใจ ใจใจดีขึ้นหลายบ่
เข้าพรรษาดอก ใจดีขึ้นครับ
ครับใจดีขึ้นแล้วก็
ครับ
ประหยัดเงินไปเท่าใดสม
ห่วย
ขาคาดคะเนเอา
คาดคะเนนี่แต่ก่อนกินอยู่กับว่าสิสมมุติว่ากินอยู่แต่ก่อนจ่ายส่ำนั้นเนาะ
ครับ
เดี๋ยวนี้ก็สิประหยัดเงินไปอย่างน้อยๆก็ มื้อละ 20 บาทก็3 เดือนก็ลองไล่เบิ่งแต่แล้วครับเค้กมื้อละ20
หลาย โอ้
บาทเนาะ
<laughs>
คือเอาจังซั่นละไปสิจักบาทกับ3
ครับ
เดือน90 มื้อก็ลองเบิ่งเนาะ
ครับ
ครับ
ก็แสดงว่าประหยัดเรื่องสุขภาพกายก็ดีสุขภาพใจก็ดี
ครับ
แล้วก็มีเงินเก็บ
มีเงินเก็บมีเงินเหลือ
บ่ได้คิดกังวลว่าสิจะมาแลงมาสิคิดอยาก
บ่ได้อีก20 บาทอีกแล้วนะ
บ่ได้คิดอีกแล้วโอ้ยดีครับดีครับเอาผมก็ขอขอบคุณหลายๆครับที่ให้
<laughs> ครับ
ความร่วมมือในการงดเหล้าเข้าพรรษาเป็นไปได้ตามรูปแบบที่เพิ่นกำหนดมาเนาะครับ
ครับ
ทั้งนี้และทั้งนั้นก็เพื่อสุขภาพเจ้าของเองแล้วก็เพื่อ เป็นตัวอย่างของคนในครอบครัวในชุมชน ครับก็บ่มีอย่างหลายก็ขออวยพรให้คุณพ่อมีอายุมั่นขวัญยืน มีเงินทองใช้ล้นมือเด้อมีเงินเก็บหลายๆ สาธุครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับจากศูนย์ประสานงาน หนองค้อนนะครับเรื่องงดเหล้าเข้าพรรษา
จ้า
เมื่อนี้ก็ได้มาสัมภาษณ์
จ้า
คุณแม่บัวสอบุญสองคนไต
บุญสองคนใจ
ชื่อเล่นชื่อติ๋ม
ติ๋ม
ครับ งดเหล้ามานี่ เดือนนึงเนี่ยรู้สึกว่า เหนื่อยบ่ทำงานได้บ่
ได้จ้าปกติจ้า
ปกติ
จ้า
ครับเดือนที่สองนี่เป็นจังไดเกี่ยวกับสุขภาพ
สมบูรณ์อยู่ไม่เป็นอะไรแข็งแรง
สุขภาพแข็งแรงครับ งดได้มีเงินเก็บขึ้นแม่นบ่
เออว่าจะกินเหล้าเมาใหญ่นะว่ายังมีเงินขึ้นเก็บคืน
ระบาดนี่หลังจากอันงดเลิกออกพรรษาแล้วสิงดเหล้าต่อบ่ครับ
งดต่อจ้า
สิงดต่อ
จ้า
โอ้ยขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับเด้
จ้าดีจ้าจ้าสาธุสมพองปัง
อขอให้สุขภาพแข็งแรง ร่างกายแข็งแรงมีเงินมีทอง
จ้า สา
ครับ
ธุ
ครับสาธุสวัสดีครับ
จ้าสมพองปัง
อันนี้ศูนย์ประสานงานจากวัดป่าท้องบ้านหนองยางคำ มาถามว่าตั้งแต่เขาพรรษามานี่งดเหล้าเขามานี่มีประสิทธิภาพอีหยังบ่เกิด อีหยังกับอันผู้งดเหล้าบ่เป็นหยังบ่
ดีสบายค่ะ เพราะว่าอยู่วัดอยู่หมู่บ้านจำปาทองนี่ก็ อันเพิ่นรณรงค์ว่า งดเหล้าเข้าพรรษา3 เดือนเราเฮานี่ก็ ปฏิบัติตามที่เงื่อนไขที่เพิ่น ว่ามาค่ะได้ตาม ที่สบายใจค่ะ เพราะว่า เฮ็ดมาแล้วเฮ็ดมาหลายปีแล้วค่ะเฮ็ดมาหลายปีก็ต่อสุขภาพเจ้าของก็มีสุขภาพดีขึ้นค่ะ
โอ้ค่ะขอบคุณค่ะแต่ว่าละอัน จากไอออกพรรษาไปนี่ สิงดต่อบ่คือสิมีการดื่มการหยังอยู่บ่
บ่ค่ะ อันนี้ก็อันถ้าอันนี้เฮาก็บ่ได้ว่าสิอันงดขาดเนาะค่ะเนาะเพราะว่าในกรณีในอัน มีเป็นการเป็นงานคันว่าอันสังสรรค์มาคือจั่งว่าลูกหลานมาแต่ก็ได้สังสรรค์อยู่แต่ก็ห่างๆน่ะค่ะ
อ๋อค่ะขอบคุณค่ะ
เข้าพรรษา อั่น งดเหล้า สุขภาพดีขึ้นบ่
ดีอยู่ มันก็งดเหล้าเข้าพรรษามันก็ดีแล้วเนาะ
ก็สิ อั่น ครบ3 เดือนอยู่ติเนาะ
ครบอยู่
มีอันก็ดีหลายอย่างอยู่แม่นบ่
สุขภาพก็ดี
จ้ะ
ยามกรีดยางก็ บ่เมื่อยบ่ล้า
เออ
อยากให้เขาจัก9 เดือนนะ
จ้าหลังจากงดเหล้าเข้าพรรษา สุขภาพแข็งแรงบ่จ้า
ก็แข็งแรงดีอยู่ สำบาย สำบายร่างกายแข็งแรงบ่มีโรคมีภัย
เงินก็เหลือเก็บบ่จ้า
ก็มีเงินเก็บแน่อยู่
จากเหลือเก็บนี่เท่าไหร่จ้า
เดือนนึงก็สิเก็บได้อยู่ดอกประมาณ 300-400
300-400
แม่นแต่3 เดือนมันก็ได้แล้วมัน 1,200บ่ 3 เดือนประมาณนี้ล่ะ ก็ดีอยู่
ค่ะแม่บรรจงเป็นจังไดจ้างดเหล้าเข้าพรรษา
สบายดีเด้ล่ะ
สุขภาพแข็งแรงบ่จ้า
สุขภาพแข็งแรง ประหยัดได้
งดเหล้าเข้าพรรษา
รู้สึกว่าร่างกายแข็งแรงดีกว่าขึ้นมาจ้า
เงินเหลือเงินเหลือเก็บอยู่บ่จ้า
จ้า เหลือเก็บจ้า
แล้วก็ อันแต่ละเดือนนี่เหลือเท่าไหร่จ้า
แต่ละเดือนนี่ ให้เหลือ 3,000 อยู่แล้วมันบ่ซื้อเหล้ากิน จากค่าเหล้านี่
จ้า
เป็นจังไดงดเหล้าเข้าพรรษามานี่
ก็ว่ามันดีขึ้นแล้ว มีเงินเก็บ มีเงินใช้ร่างกายก็แข็งแรงสมบูรณ์ดี
เงินเก็บหลายปานใดยาย
โอ้ยก็พอได้ซื้อขนมข้าวต้มซื้อยาซื้อกินไปละ
สุขภาพร่างกายเด้
แข็งแรงอยู่
เหตุการณ์เหตุงานก็โอเคอยู่แม่นบ่
งานก็โอเคบ่ได้เมื่อยปานใดก็เฮ็ดพอทำอยู่
โอ้อายุสุขภาพร่างกายก็แข็งแรงเนาะ
จ้า
เงินมีคำเก็บ ทำงานก็คล่องแคล่วดีตัว
คล่องแคล่วดีอยู่
จ้า
บ่ได้ นั่นปานใดดอกแต่พัดมาเซาเหล้าเลิกเหล้านี่ก็มีเงินเก็บมีเงินให้ลูกให้หลานกินขนมข้าวต้ม
ไคแน่อยู่มีเงินเหลือ บ่กินเหล้าแล้วเงินเหลือ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงดี
แข็งแรงจ้ะ
เฮ็ดการเฮ็ดงานก็บ่เมื่อยแม่นบ่
บ่เมื่อยจ้ะย่างไปมาก็บ่เมื่อย แรงไคแน่ขึ้นกว่าเก่า
มีเงินเก็บหลายอยู่ตัวเนาะ
มีเงินเก็บอยู่แต่ว่าเลิกเหล้ามานี่
นั่นละ สุขภาพร่างกายก็แข็งแรงดีเนาะ
จ้า
จ้า ขอบคุณหลายๆจ้า
ว่าร่างกาย แข็งแรงขึ้น การไปไสมาไสก็กระปรี้กระเปร่ากว่าเก่า บ่เมื่อยบ่ล้า ประหยัด รายจ่ายก็ประหยัดลง รายได้ก็เพิ่มขึ้น
กินข้าวแซ่บ
กินข้าวแซ่บนอนหลับคือเก่า
คือเก่า บ่มีหยัง
เดือนที่สองก็ปกติ
คือเก่า
โอ้ ดีดีดี
บ่ได้ กระวนกระวายหยัง ซื่อๆอยู่
บ่ได้คิดว่าสิอยากสิหยัง
ธรรมดาคิดอยู่แต่บ่เท่าใดว่าเซาก็เซา พักก็พัก
สรุปแล้วก็คือทั้ง3 เดือนนี่คือปลอดภัยเลย
ปลอดภัยเลย
เอาโอเคโอเคดีใจนำเฮ็ดให้มันได้ <laughs> เดือนที่2เด้ บ่มีเดือนที่3ปกติเนาะโอ้ค่ะค่ะอาการที่เฮาพักเราคนเราเขาพรรษานี่มันเป็นจังไดเมื่อยบ่ บ่คืออยากบ่คือหยังแม่นบ่ ก็ดีเนาะเฮ็ดให้มันได้จังซี่ไปตลอดเด้อ
ไข้แน่อยู่จ้ะไข้แน่หลายแล้วล่ะ
สุขภาพ
ดีแม่นจ้ะแม่นแม่น
รายจ่ายรายหยังก็
แม่นบ่ต้องเสียเงินซื้อแล้วก็ ท้องใสก็ดี <laughs> ปกติก็กินลงไปก็สิมีอาการเมื่อยล้าอยู่นี่ก็ดีขึ้นจ้ะ
กินหน้าก็งดอีกเนาะ
จ้ะงด
อาทิตย์นึงก็นั่นล่ะ
บ่ก็
3 เดือน
ก็บ่ได้กิน ปกติก็บ่ได้กินปานใดนอกจากมีงานมีการถึงได้กินจ้ะ
ก็บ่ได้กินตั้งแต่ก็บ่มีหมู่มาหาเด้ล่ะ ตั้งแต่งดมา
ตามซ่อมเพิ่น
ตะกี้มาซุมื้อเนาะมาหัวเสียบอยู่
มันก็ลดรายจ่าย
มันเห็นอะไรหิวมากว่าโอ๊ยขอเสียดายเด้
สุขภาพก็ดี
เขาพรรษา เจ้าผู้ใด
ก็อยู่ เรียนว่าตั้งอีกของพรรษาโอ้ยังแรกมันเป็นจะอยู่ อยากรถเจ้าของพรรษาก็อยู่
สุขภาพก็ดีขึ้นอยู่ตัว
แข็งแรงก็เขาอยู่
กินข้าวกินน้ำก็ดีขึ้น
มี กินเป็นข้าวเป็นเชี่ยดี มันยากก็ยากแห้งขึ้นยากออกพรรษานี่
ประหยัดเงินพร้อมติไงกิน
ประหยัดหลายเติมแล้ว
ดีขึ้นหลายอย่างอยู่แล้วเนาะ
ดีอยู่
ว่าตะกี้หมู่มาหาก็เที่ยวอั่นควักแต่เงินซื้อแต่เหล้าติ
จะเขาจะเข้าแล้ว
อันนี้มาหาก็คือนั่งคุยกันซื่อๆเนาะ บ่ได้สิ้นเปลืองนำเหล้านำนี่เพียงแต่เฮาซื้อแนวอยากแนวกินซื่อๆประหยัดเงินไปหลายเติบแม่นบ่
ประหยัดไปหลายเติบอยู่
กิจกรรมดีๆอย่างนี้สนับสนุนโดยสื่อรักให้พักเหล้าเครือข่ายองค์กรงดเหล้าสสส ร่วมสร้างสรรค์ชุมชนคนสู้เหล้า